สำหรับแพรวานะคะ แอบคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับให้feature หน้าเขาอะมันดูพิเศษขึ้นหรือมันน่าสนใจขึ้น อาจจะต้องให้เขาไปลองปรึกษากับ hair stylist ดูในเรื่องของการที่แบบทำผมให้ดูสุขภาพดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันเป็นลุคแบบสวยแบบสาวไทยปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้าง basic ไปสำหรับการเป็นแฟชั่นโมเดลได้ไอเดียว่าเออ ถ้าเกิดเราลองแบบให้เขา bleach คิ้วให้เป็นแบบคิ้วสีอ่อนไปเลย ให้ดูเหมือนไม่มีคิ้วเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าของเขา feature หน้าเขามันน่าสนใจขึ้น แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น
น้องแพรวาเราได้โจทย์มาว่าคืออยากจะเปลี่ยนสีผมให้น้องนะครับ แต่ทีเนี้ยปุ๊บเราก็ต้องแบบดูพื้นผมดูว่าน้องทำอะไรมาบ้าง ของน้องอ่ะมีการไปย้อมเข้ม มันเลยทำให้ limitation ในการเปลี่ยนสีอ่ะค่อนข้างที่จะแบบมีน้อยต้องแบบเทคไปหาน้องเพราะว่าถ้าเกิดเป็น hairpiece นี่คือทำสีไม่ได้เลย
ใช่ไหม เหมือนกันเลยอ่ะ
เราอาจจะปรับให้เป็นโทน dark hair ให้แต่มันให้ดู smooth เท่ากัน แต่เราจะเปลี่ยนลุคโดยการที่ใช้การ cutting เข้าไปช่วย โดยทำให้ผมน้องอ่ะดูหนาขึ้น
การตัดแล้วเรามาไดดูทรงอีกทีหนึ่งอะค่ะ มันจะทำให้เราเห็น เห็น อ่า ทรงที่เราตัด องศาที่เราตัด เราจะไดตามองศาที่เราตัด เราจะได้เห็นว่า เราต้องเก็บตรงไหนได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนือความคาดหมายค่ะ เพราะด้วยแบบว่าลุคตอนแรกที่มาก็เป็นลุคที่ชอบอยู่แล้วเป็น everyday look แต่พอแบบได้ย้อมทั้งสีคิ้วย้อมผมแล้วแบบโอเคผมด้านบนกับข้างล่างเท่ากันแล้ว ได้ตัดแบบปลายที่มันขาดอะไรที่มันเสียออกแล้วรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันดู smooth มันดูเข้ากันมันส่งเสริมแบบความ expensive เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ